ในการใช้สารเร่งดอกนะครับ มันจะไม่แข็งแรงนะครับ แต่สุดท้ายที่ผมพูดอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่ว่าผมไม่ใช้นะซึ่งบางทีเวลาใช้อ่ะมันก็มีความจำเป็นในการใช้นะครับ อาจจะขึ้นแบบเวลาเราจะขายต้นไม้หรือแม้กระทั่งว่าเตรียมต้นไม้ในการประกวดนะครับ ช่วงไหนที่เราจะไปประกวดต้นไม้นะครับ เราก็ทำการฉีดสารเร่งดอกนะครับ เพื่อให้ดอกมันออกมาทันเวลาที่เราต้องการนั่นเองนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันแล้วนะครับ กับคลิปดีๆ เทคนิคดีๆ และสาระดีๆนะครับ ที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆนะครับ คลิปเนี้ย มันสืบเนื่องมาจากมีคนรักชวนชมท่านหนึ่งนะครับ สอบถามผมเข้ามานะครับ เวลาเราจะฉีดยาเร่งดอก เราควรฉีดระยะเวลาไหนนะครับ ซึ่งผมก็เลยว่าผมจะมาทำคลิปให้เพื่อนท่านนั้นดูนะครับ แล้วก็เพื่อนๆดูด้วยนะครับ แล้วซึ่งในคำถามนั้นผมก็ได้ตอบไปคร่าวๆนะครับ ซึ่งผมก็ได้เกริ่นตั้งแต่ฤดูกาลเลยนะครับ ว่าชวนชมปกติฤดูกาลที่ชวนชมออกดอกที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือจะเป็นช่วงฤดูร้อนนะครับ แล้วก็ฤดูหนาวนะครับ เพราะช่วงนี้ชวนชมเขาจะออกดอกได้ดีนั่นเองนะครับ เพียงแต่ว่าไอ้ชวนชมเนี่ยครับถ้าเกิดเราเลี้ยงดีดูแลมันดีเนี่ยครับ อาหารการกินมันอุดมสมบูรณ์นะครับ องค์ประกอบมันมาครบเนี่ยแม้กระทั่งหน้าฝนเนี่ยครับชวนชมมันก็ยังออกดอกให้เรานะครับ อายุของต้นไม้นี่มันก็มีส่วนเหมือนกันนะครับ ไม้บางต้นนี้อายุพออายุเข้าไปนานๆเนี่ยว่าไม้ได้อายุเนี่ยโอ้โหดอกออกมาทั้งปีนะครับเพื่อนๆชวนชมเนี่ยเพราะฉะนั้นอายุของไม้นี่ก็สำคัญเหมือนกันนะครับแหมผมเกริ่นไปซะยาวเลยนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาคำถามนะครับ เรื่องระยะเวลาไหนนะครับ ที่เราควรฉีดยาเร่งดอกให้ชวนชมดีนะครับแล้วซึ่งในคำถามนั้นเหมือนเดิมครับ ผมก็ได้ตอบเข้าไปนะครับว่าแบบช่วงระยะเวลาที่ผมว่าที่มันดีที่สุดก็เป็นช่วงเช้านะครับ ซึ่งช่วงเช้านี้ผมก็นับเวลาระยะเวลาตั้งแต่6โมงจนไปถึง9โมงเลยนะครับ ซึ่งจะให้ดีผมว่ามันไม่ควรเกิน10โมงนะครับเพราะที่ผมแนะนำช่วงเช้า เพราะว่าผมมองว่าหลังจากที่เราฉีดยาเร่งดอกเสร็จเนี่ยครับมันก็จะเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์แสงของใบไม้นะครับ เพราะว่าสักแป๊บหนึ่งเนี่ยแล้วดอกก็มันก็จะมีแสงแดดนะครับ พอแสงแดดมันมาสู่ต้นไม้เนี่ยโอ้โหใบของชวนชมเนี่ยมันก็จะยิ่งเปิดนะครับ เปิดรับสังเคราะห์แสงนะครับ มันยิ่งทำให้ไม้มันเจริญเติบโตนะครับไอการสังเคราะห์แสงของใบไม้เนี่ยเพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันครับ เวลาเราฉีดไปเนี่ยเราควรจะฉีดสารเร่งดอกในตอนเช้าๆนะครับใบมันเปิดเต็มที่เนี่ยไอตัวยาที่เราฉีดเข้าไปเนี่ยมันจะได้ผลได้ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าช่วงเช้าๆเนี่ยครับใบของชวนชมเนี่ยครับมันจะกลางสุดเลยนะครับ ถึงบอกว่าช่วงเช้าเนี่ยโอ้โหมันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดของการฉีดยานะครับแล้วยิ่งถ้าเพื่อนๆไปฉีดยาตอนเย็นเนี่ยโอ้โหอันนี้ผมไม่แนะนำเลยนะครับ ผมถึงบอกว่าการฉีดตอนเช้าเนี่ยมันดีนะครับ ซึ่งกลับกันเนี่ยมาฉีดตอนเย็นเนี่ยโอ้โหไม่ค่อยได้ผลแล้วครับแล้วซึ่งอย่างในคำถามเนี่ยผมก็ยังได้บอกไปว่านะครับ เราจะให้ดีนะช่วงเช้าๆที่เวลาเราฉีดเนี่ยครับเราก็ควรดูอากาศด้วยนะครับ เช่นแบบโอ้โหช่วงนี้วันนี้รับรองแบบฟ้าเปิดแน่นอนมีแสงเนี่ย อันนี้ฉีดไปได้เลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นตอนเช้าแต่ก็ไม่ใช่ว่าช่วงนี้ที่มันเป็นช่วงหน้าฝนเนี่ยครับพอเราฉีดไปแล้วใช่ไหมครับแล้วฝนตกเนี่ยโอ้โหจบเลยนะครับมันก็จะชำระล้างไอสารที่เราฉีดเข้าไปในใบออกจากใบหมดนะครับ ผมถึงว่าการดูอากาศอันนี้ก็สำคัญนะครับถึงแม้ว่าเป็นตอนเช้าเถอะแต่ว่ามันเป็นควรจะเป็นตอนเช้าที่อากาศมันปลอดโปร่งปลอดโปร่งนะครับ พออีกสักแป๊บหนึ่งให้มันไม้มันมีแสงแดดมาสาดส่องเนี่ยครับโอ้โหอันเนี้ยเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้วนะครับไม่ใช่ว่าฉีดเสร็จแล้วฝนตกนี่จบเลยนะครับสารที่เราฉีดนี่เสียตังค์ไปเปล่าๆเลยนะครับเพื่อนๆแต่จริงๆแล้วไอ้การฉีดเนี่ยครับถ้าถามผมนะส่วนอันนี้ผมตอบแบบเป็นส่วนตัวนะผมมองว่าการฉีดเร่งดอกบางทีแบบฉีดจนมากไปเนี่ยครับมันเหมือนเราไปเร่งเข้าไปไปกระตุ้นเขามากไปเนี่ยครับดอกของเขามันจะไม่แข็งแรงนะครับเพื่อนๆซึ่งพอมาถึงตรงนี้ผมก็บอกไปอันนี้มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับจากประสบการณ์ที่ผมเคยเลี้ยงมานะครับ มันไม่เหมือนชุดดอกชวนชมที่แบบมันออกขึ้นเองตามธรรมชาตินะมันเกิดจากต้นไม้ที่มันสมบูรณ์แล้วมันออกดอกเนี่ยโอ้โหอย่างเงี้ยครับดอกชวนชมมันจะอยู่กับเรานานนั่นเองนะครับดอกที่มันออกเองตามธรรมชาติเนี่ย เราซึ่งในประโยคสุดท้ายผมก็ยังได้กล่าวติดตลกติดตลกไปด้วยนะครับว่าแต่สุดท้ายผมไม่ได้ห้ามในการฉีดนะ <laughs> จริงๆมันฉีดได้นั่นแหละครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมมีเคล็ดลับอีกนิดนึงมาแนะนำเพื่อนๆนะ ในใบเนี่ยครับมันมีปากของใบด้วยนะครับปากของใบมันหมายความว่าไงครับมันก็เหมือนคนเราเวลามันกินอาหารใช่ไหมมันก็ต้องกินอาหารทางปาก ใบไม้ก็เช่นเดียวกันครับใบไม้มันก็มีปากของใบนะครับถ้าเป็นไปได้เวลาเราฉีดนะเราควรฉีดที่ใต้ใบนะครับถ้าฉีดใต้ใบเนี่ยที่ใบไม้มันจะได้รับเนี่ยมันจะได้รับ 70% เลยนะครับแต่ถ้าเราฉีดบนใบเนี่ยมันจะได้รับประมาณ 30% นะครับปากของใบไม้นั่นเองนะครับที่ผมบอกว่าเป็นความเห็นส่วนตัวของผมครับในการใช้สารเร่งดอกนะครับมันจะไม่แข็งแรงนะครับแต่สุดท้ายที่ผมพูดอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่ว่าผมไม่ใช้นะเพื่อนๆ <laughs> ซึ่งบางทีมันก็มีความจำเป็นในการใช้นะครับบางทีบางเวลาเนี่ยมันจำเป็นที่ต้องใช้ก็ต้องใช้นะครับ แต่ซึ่งบางทีเวลาต้องจำเป็นต้องใช้บางทีก็อาจจะขึ้นแบบเวลาเราจะขายต้นไม้บ้างนะหรือแม้กระทั่งว่าเตรียมต้นไม้ไปในการประกวดนะพอเวลาเราจะเตรียมต้นไม้ประกวดเนี่ยครับมันจะมีเรื่องระยะเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยเราก็ดูแล้วว่าแบบช่วงไหนที่เราจะไปประกวดต้นไม้นะครับเราก็ทำการฉีดสารเร่งดอกนะครับเพื่อให้ดอกมันออกมาทันเวลาที่เราต้องการนั่นเองนะครับ ผมถึงบอกว่าที่ผมพูดนี่ก็ไม่ใช่ว่าผมจะไม่ใช้นะบางทีผมก็ใช้นะครับไอสารเร่งดอกเนี่ยครับผมถึงบอกว่าสุดท้ายเนี่ยครับ ถ้าไม่จำเป็นอะไรเนี่ยผมก็ไม่ใช้สารเร่งดอกนะครับผมก็ปล่อยให้มันออกตามธรรมชาตินะครับนี่แหละครับผมก็มาพูดถึงเรื่องการใช้สารเร่งดอกของชวนชมนะครับคลิปเนี้ยผมก็จะจบประมาณเท่านี้นะครับเหมือนเดิมครับถ้าชอบคลิปเนี้ยก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับเพื่อที่ว่าผมจะได้หาเนื้อหาและสาระดีๆเลยมาฝากเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ